แวบ แวบ สวัสดีนะครับผม โอ้ช่วงนี้ จะ ดูบ่อยหน่อยนะครับสำหรับรถย่ำนานะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพามาดูชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ มาจากสำนักพี่ลิงนะครับ มี120 155นี่นะครับทีมงาน พี่ชื่ออะไรนะลืมละ
เอ
พี่เอนี่นะพี่เอ <laughs> รู้จักผมไหมเนี่ย
รู้ที่พี่มาอันนี้กันอยู่อะ
อ๋อ
ตอนนั้นที่มาวังเจ้าจำได้ไหมล่ะ
ครับ ของพี่ทำมาจากไหนนะทำเองเหรอ
ของผมใส่สปริงอย่างเดียว
คันไหนคันนี้เหรอ
มีสปริงมีตุ้มมีสปริงวาล์วแค่นั้นเอง
เป็นเครื่องอะไรนี่ 105
155 เอาถัง EP มาใส่
อ๋อแต่ว่าแคมไม่มีเหรอ
ไม่มีเดิม
อ๋อเดิม
ยังไม่ได้ทำ
ครับ ดูหน่อยสักแป๊บ <laughs> อ๋อ เอ้า
เปลี่ยนล้อใหม่
ถัง ET นี่มันใส่แค่เขาควายข้างหน้าก็ใส่ได้เลยเหรอ
ขาหลังด้วย ซื้อครบชุดมันมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อขาหลังของ ET นะอ๋อ เขาท่าที่ผมมีอยู่ เดี๋ยวจะลองเอามาใส่ดูนะครับ
ดูดีนะ
ครับดูดี
แต่มันจะเติมบ่อยหน่อยนะถังมันเล็ก
ถังมันเล็กไง
กระติกเดียวมันก็เต็มถังแล้วอะ
มันได้กี่ลิตรนะ
กระติกกว่าๆเอง6 ลิตร 7 ลิตรได้มั้ง
6-7 ลิตรเหรออ๋อ
เพราะถังพวกนี้มัน10 กว่าใช่ไหมล่ะ
ครับ เปลี่ยนโม่ด้วย <laughs>
ใส่แปดแรง
โอ้โม่8แรง วิ่งดีกว่าเดิมไหมเนี่ยโม่เล็กเนี่ย
ดีพี่รอบไว้กว่า
เหรอแล้วมันได้กำลังไหมนะ
8 แรงก็พอดันได้นะลม เวลาเหินนะถ้าผมใส่8แรงใส่7แรงนะมันเหินน้ำไม่ไหวเลย
อ๋อ อ่า อ๋อ อันนี้ไหนคันไหนทำมาจากพี่ลิงบ้าง คันนี้
คันนู้นนะวิ่งดีหน่อยนะคันนั้น
อ๋อ
ใหญ่
ครับ คันหัวเขียวนั่นแหละ
คันเขียวเดิมแบบนี้แหละ
เดิมอ๋อแบบเดิมแต่ว่าคันนู้นก็พี่ลิง
นู้นยันมาก็ทำหลุม
โอ้โหอนุยันมาเหรอ
นู้นยันมาทำหลุมวาล์วโต
อ๋อครับ
เขาทำวาล์วยัง เขาทำวาล์วยัง ทำหลุมวาล์วโต
อ๋อครับ
เขาวิ่งดีนู้นนะแต่เขาเหินมาแล้ว
ครับ
งั้นได้ดูยันมาวิ่งแล้ว
อ๋อ อ๋อแต่ว่าเขาเหินแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวจะยกล้อให้ดู <laughs> ไม่มียกใช่ไหม
ยกความเลยครับ
ยกสองล้อ <laughs> สยามนะครับ
จะยกท่านี้
<laughs> โอ้วิน5:30นะ นี่นะครับ 5:30 5มากับสยาม NC นะครับ โอ้ ว้าว โอ้ใบ นิยมใบแบบนี้กันนะครับใบสุทนนะครับ โน่นไหนบอกไม่แรงอ่ะ <laughs> ไหนบอกไม่แรงแล้ววิ่งปี๊ดเลย นี่หลุดเด้อ สงสัยจะเก็บกดนะครับ เคยทำแต่รายวันมา แล้วมาเจองานเหมานะครับแม่เร่งใหญ่เลยเนี่ย <laughs> ปกติแล้วทำวันละ700เนาะน้ำมันเจ้าของนานะครับ แล้วมาเจอแปลงที่ ได้เหมานะครับเหมาไร่ละ220ยิ่งแต่ได้ราคาดีด้วย ถือว่าดีมากเลยนะ220นะครับ เพราะว่าอยู่แถวบ้านนะครับ อันนี้แรงกว่าเขาเลยเนี่ย เบาเบา เดี๋ยวจะชนรถลูกด้วยเนี่ย โอ้เจ๊จินถ่ายด้วยถ่ายเป็นด้วยเหรอ โอ้ เสร็จแล้วแป๊บเดียว วนสักหน่อย นี่ เจจินตั้งหน้าตั้งตาถ่ายอย่าเลยเนี่ย <laughs> ถ้าใครอยากดูพูดน้อยๆก็ไปดูช่องเจจินนะครับ เอา โอ้โห ให้ตายเถอะโรบิน <laughs> เดี๋ยวรุด นี่ โอ้โห แรง เต็มที่มาเลย โอ้โห เข้าโค้ง พอแกเล่นเข้าโค้งไม่มีผ่อนนะ <laughs> ลาย หัวส้ม แรงกว่าเขาเลยนะนี่หัวส้มนี่ไม่รู้ว่าพี่แกชื่ออะไรนะ ลืมไปแล้ว จำได้แต่พี่เอคนเดียวนะครับ โอ้ โอ้ เอา เอาเข้าไป เก็บกดมานานแล้ว <laughs> หลังจากที่ ไม่ค่อยได้ทำนาเนาะไม่ค่อยได้ย่ำนะครับเพราะว่า ยังไม่ถึงฤดูกาลนะครับ แต่ว่าถึงฤดูกาลแบบนี้ก็ต้องมาปลดปล่อยสักหน่อยนะครับได้เวลาปลดปล่อยแล้ว เอ๊ะ ยิบยิบ นี่ พี่เอ ฮ่าฮ่า มีอะไรใส่ให้หมดนะครับ เคยหลุดกันบ้างไหมน้อเนี่ย แวบ แวบ ระวังตามกันเด้อ เอาหลุดแล้วหลุดแล้ว ยัง โอ้โห ดูพี่เข้าไป ไม่ดอกหูเลยเนี่ย ไม่ไปนอนเล่นเกมอยู่บ้านนะ
ไม่ชอบมาดู
ชอบอย่างนี้ โอ้ เป็นเด็กเป็นเล็กชอบรถไถ อะไรนะ
อันนี้ย่ามัน
อ๋อ
ยาวยาวค่ะที่
กดติดตามช่องพี่หรือยัง กดติดตามช่องพี่หรือยังเนี่ย
ไม่รู้จักช่อง
ไม่รู้จักโอ้ย
ไม่รู้จักช่อง
<laughs> โอ้ยตายแล้ว ฝากกดติดตามไปด้วยนะ คนโคกรถไถทองคำ
อ๋อ
เคยดูเปล่า <laughs> เอา
ไม่ไปดูแต่ที่ขายทำมาหา
นั่นแหละอยู่กับพี่เอสายทำมาหากินน่ะ จะเสร็จแล้ว ไอ้บิ้งนี้ด้วยไหมเนี่ย อันนี้ด้วยป่ะ อันยาวๆด้วยป่ะ
ไปนู่นเลยยาวถึงนู่นเลยครับ
ล่ะ อ๋อ
แล้วก็ไปต่อไปเลย
เสร็จแล้วมั้ง โอ้ โคนกระเด็นโคนกระเด็นใส่ อะไรไม่ต้องผ่อนล็อกข้ามคันนาเนี่ย เดี๋ยวดูบิ้งยาวสักยกก่อน น่าจะอัดเต็มสูบนะครับ
ไปงูยาวกว่านี้
เหรอ วันนี้มีเด็ก น้องชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไรเนี่ย
พี่โฟ
ลูกโอ
โฟกโฟกครับโฟก
โฟกโฟกว้าน้องโฟกนะครับ อ่ะลองดู ไหนวิ่งยาวๆสักยกนะประมาณ 2-3 นาทีอดใจหน่อยนะครับอย่าเพิ่งกดเลื่อนนี้ไปไหนเด้อ มาแล้ว น้ำบาน วิ่งใหญ่ๆก็จะวิ่งไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ทำไมไม่อัดล่ะ มาแล้ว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  นี่ เจอวิ่งยาวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่ขอเดินตามนะวิ่งตามไม่ทันนะครับเหนื่อยเหลือเกิน ได้ สามทหารเสือนะครับ <laughs> วิ่งยาวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่ค่อยมัน เพราะว่ามันไม่รู้เรื่องนะครับมันจะไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรประมาณนี้
แล้วลงแล้ว
ได้ โอเคเรียบร้อย ไว้พบกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ